ลูกเป็นหนี้ของแม่มากเหลือแลจะใช้ชดตอบแทนคุณได้ชะไหน น้ำนมทุกหยดข้าวบดอ่อนสอนวินัยลูกไข้ป่วยช่วยทันใด ให้แม่พักผ่อนที่นอนนุ่มคุ้มกายาด้วยผ้าห่มรื่นรมสบายแม่อยากจะทั่วหัวเมืองใดลูกจะพาคุณแม่ไป ตามใจหมายแม่จึงตอบลูกพันสิ่งสำคัญแท้แน่เชียวใหญ่ยิ่งกว่าของขวัญลูกสั้นให้แม่มีแต่สิ่งเดียวมีแต่เพียงสิ่งเดียวนั้นคือรักล้นหลากจากจิตใจ ความรักปากดวงหทัยความรักคึกคักภายในความรักให้ด้วยสุดใจห้องมีสิ่งใดจะมาเทียบหรือจะเปรียบปาน นึกถึงคุณภริยาเลอค่ายิ่งจะมอบมิ่งสิ่งใดให้เป็นของขวัญ เธอรวมฝ่าฟันคันทุกอยากฝากขวากน้ำยามหนักหนามาด้วยกัน จะมอบแหวนเพชรเม็ดน้ำหนึ่งตำลึงทองเป็นของขวัญรอบวันวิวา จะซื้อรถใหม่ให้เธอนั่งสุขสมหวังท่องทั่วทั้งพาสุธา ภริยาจึงตอบพันสิ่งสำคัญแท้แน่เชียวใหญ่ยิ่งกว่าของขวัญเธอมอบให้ฉันมีแต่สิ่งเดียวมีแต่เพียงสิ่งเดียวนั้นคือรักล้นหลากจากจิตใจ ความรักปากดวงหทัยความรักคึกคักภายในความรักให้ด้วยสุดใจห้องมีสิ่งใดจะมาเทียบหรือจะเปรียบปาน เราเป็นหนี้พระองค์ทรงไถ่ทันจะสรรหาสิ่งดีใดแทนคุณหนอ ทรงไว้พระชนบนกางเขนผลเวรกรรมสุขเหลือล้ำชื่นช่ำหนอจะสร้างวิหารเป็นสถานนมัสการให้พระองค์ทรงประทับอยู่จะปักกางเขนเงินเด่นดีมีสีสันอันเจิดจ้างามน่าดู พระองค์ทรงตอบพันสิ่งสำคัญแท้แน่เชียวใหญ่ยิ่งกว่าของขวัญท่านมอบให้เรามีแต่สิ่งเดียวมีแต่เพียงสิ่งเดียวนั้นคือรักล้นหลากจากจิตใจ ความรักปักดวงหทัยความรักคึกคักภายในความรักให้ด้วยสุดใจห้องมีสิ่งใดจะมาเทียบหรือจะเปรียบปานความรักปักดวงหทัยความรักคึกคักภายในความรักให้ด้วยสุดใจห้องมีสิ่งใดจะมาเทียบหรือจะเปรียบปาน
ตอนที่แต่งเพลงนี้นะครับครับ ก็นึกถึง3 คน3ประเภทนะครับ อันดับแรกก็คือแม่ของลูกนะครับวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจัดวันแม่นะครับ ผมคิดว่าเนี่ย ลูกทุกคนก็ซึ้งแม่นะครับแล้วก็อยากจะหาอะไรไปให้แม่ จะซื้อของขวัญไม่รู้จะหาอะไรดีพี่น้องครับเพราะว่าแม่ลงทุนกับเราเยอะ <coughs> นะครับ คนไทยเราร้องค่าน้ำนมพี่นะครับแล้วก็อะไรต่างๆที่เราเป็นหนี้พระคุณแม่นี่เยอะแยะไปหมดนะครับ เอาไปให้แม่นี่ปรากฏว่าแม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มัน ไม่อยากได้อะไรสักอย่างเลย <laughs> ครับแม่อยากได้อยู่อย่างเดียวก็คือ รักของลูก นะฮะขอให้รักฉันก็แล้วกันนะฮะรักฉันมากๆประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมนี่แต่งงานไปนะครับกับภรรยา ก็อยู่กันมาหลายปีก็ถ้าพระเจ้าให้อยู่ได้นานอีกไม่กี่ปีก็จะฉลอง Golden Anniversary <laughs> ก็คือฝรั่งนี่ก็มีการฉลองครบรอบ50 ปีนะครับพี่น้องครับถ้าอยู่ครบเนี่ยนะครับ แต่ว่าเวลาเราคิดย้อนหลังไประหว่างเรากับภรรยาเนี่ยพี่น้องครับผมมีความรู้สึกเมื่อตอนแต่งเพลงนี้เนี่ย เป็นหนี้ภรรยาเยอะนะครับเพราะว่าเขาร่วมทุกข์ร่วมสุข ด้วยกันทำมาด้วยกันยากเข็นด้วยกันพี่นะครับอยู่กับน้ำท่วมด้วยกันอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับแล้วก็จนด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง มาถึงวัยนี้พี่น้องครับอยากจะทำอะไรที่ไปแทนคุณภรรยาซะหน่อยนะครับ ไม่รู้จะหาอะไรพี่น้องครับจะซื้อเม็ดน้ำเพชรน้ำหนึ่งตำลึงทองพี่น้องไปให้เธอนี่ก็มันภรรยาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องการหรอกถามว่าทำไมไม่ว่าฉันไม่อยากได้ทั้งหมดเธอเอาอะไรมาให้ฉันนะฉันขออย่างเดียวนะฮะคือรักจากหัวใจเธอขอรักจริงกันแล้วกันนะ โอเคภรรยาวันนี้อาจจะพูดอย่างนี้นะครับคงไม่อยากได้อะไรจากสามีนอกจากความรักที่สามีให้จริงอาเมนไหมครับ อาเมน พระเจ้าล่ะ พี่น้องครับมาคิดถึงพระเจ้าพี่น้องปรากฏว่าพระองค์นี่ให้เรานี่เยอะเยอะมาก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 ล้นพ้นพี่น้องครับพระองค์ไว้พระชนบนไม้กางเขนตายไถ่โทษบาปเราพี่น้องครับแล้วก็พระองค์ เราเป็นหนี้พระคุณพระเจ้ามาเอ๊ะจะทำอะไรให้พระเจ้าดีบอกพระองค์เจ้าข้าลูกจะสร้างพระวิหารอันยิ่งใหญ่แล้วก็ขอพระองค์ได้ประทับในวิหารที่ลูกสร้างให้มันหรูหราสุดยอดชั้นหนึ่งได้ไหมพระองค์เจ้าข้านะครับ พระเจ้าเคยบอกดาวิดบอกเฮ้ยเราไม่เคยอยู่ในพระวิหาร พระเจ้าบอกเราไม่เคยอยู่ในพระวิหารเราเคยอยู่ในเต็นท์เต็นท์จริงๆแล้วก็เคลื่อนที่พูดภาษาง่ายๆพี่น้อง อะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องทำเพื่อพระเจ้าเนี่ย ผมบอกพี่น้องว่ามันไม่ใช่หรอก จริงๆแล้วสิ่งที่พระเจ้าอยากได้นะ รักจากหัวใจ อาเมนไหมครับ ต้องถามตัวเองนะ วันนี้ รักพระเจ้าจริงหรือเปล่า เพราะเห็นว่าถ้าเรารักพระเจ้าจากหัวใจเนี่ยพี่น้องครับพระเจ้านี่ตื่นเต้นอยากจะได้ความรักเหมือนภรรยาอยากได้ความรักจากสามีแล้วก็เหมือนแม่อยากได้ความรักจากลูก อยากได้จากหัวใจฉันอยากได้ไอ้ตัวรักจริงๆของเธอนะ เพราะวันนี้เธออาจจะทำอะไรให้ฉันแบบแกนๆนะครับพี่น้องครับทำแบบเป็นพิธีนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ออกจากใจฉันอยากได้รักจากหัวใจเธอ อาเมนไหมครับ ผมคิดว่าพระเจ้านี่น่าจะมองดูเราแล้วก็อยากได้อย่างนี้จากเรานะครับ ผมคิดว่านี่เป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับครับพี่น้องว่างๆลองไป เปิด YouTube อันนี้แล้วก็ถ้าเห็นว่าดีนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง <laughs> แจกไปด้วยเลยครับ ผมส่งไปให้ ช่างตัดผมที่เป็นอิสลามนะครับพี่น้องผมพูดพี่น้องนะฮะผมส่งไปให้เพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนนะฮะผมส่งไปทั่วหมดนะครับครับถามตอนพี่น้องครับเขารู้จักรักพ่อแม่ดีเขารู้จักรักภรรยาดีนะฮะแต่เขาไม่รู้จักรักพระเจ้า อาเมนไหมครับครับพี่น้องจะได้ประกาศพระเกียรติคุณไปโดย ง่ายๆธรรมดานะครับทำเป็นไหมครับกดไลค์กดกระดิ่งและแชร์นี่เป็นไหมครับ อาเมนไหมครับ ไม่รู้แชร์ Sunday Wednesday อะไรกันเยอะแยะมากมายไปหมด <laughs> ผมบอกพี่น้องผมว่าแชร์อย่างเงี้ยเกิดประโยชน์แล้วเขาได้รู้เรื่องพระเจ้าด้วยนะครับพี่น้องก็จะได้มีส่วนในการขยายงานของพระเจ้าด้วยโอเคครับ วันนี้ผมเทศไม่ยาวพี่นะครับมีศีลมหาสนิทอยู่ แล้วก็เราก็จะมีโอกาสที่จะเข้าพระเจ้าแต่ผมอยากจะนำเรื่อง ผมตั้งชื่อว่าซาบซึ้งในพระคุณพี่นะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือ1 ทิโมธีบทที่1พี่นะครับตั้งแต่ข้อที่12ถึงข้อที่17อันนี้เป็นของเปาโลพี่นะครับครับผมอ่านให้พี่น้องฟังนะ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ชูกำลังข้าพเจ้าด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ถือกนาถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อตั้งข้าพเจ้าให้ปฏิบัติราชกิจของพระองค์ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนนั้นข้าพเจ้าเป็นคนหลู่พระเกียรติข่มเหงและทำการหมิ่นประมาทพระองค์แต่ข้าพเจ้าได้รับพระกรุณาเพราะว่าที่ข้าพเจ้าได้กระทำอย่างนั้นก็ได้กระทำไปด้วยความเชื่ออย่างโฉดเขลาและพระคุณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นมีมากเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้าพร้อมด้วยความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ โอเคขออ่านอีก ครึ่งหลังนะครับคำนี้เป็นคำจริงและสมควรที่คนทั้งปวงจะได้ รับไว้คือว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในโลกเพื่อจะได้ทรงช่วยคนบาปให้รอดและในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอก แต่เพราะเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงได้รับพระกรุณาคือพระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงความอดกลั้นมาไถ่ทุกอย่างให้เห็นในตัวข้าพเจ้าซึ่งเป็นตัวเอกนั้นให้เป็นแบบอย่างแก่คนทั้งปวงที่จะเชื่อในพระองค์และรับชีวิตนิรันดร์พระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเจริญเป็นนิจทรงเป็นองค์อมตะซึ่งไม่ได้ปรากฏพระองค์เองผู้เป็นพระเจ้าองค์เดียวสืบสืบไปเป็นนิจอาเมนนะครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่นะครับผมเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยนะครับ พี่น้องฟังดูชีวิตของอาจารย์เปาโลย้อนหลังนิดหนึ่ง อาจารย์เปาโลนี่พี่น้องครับเมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องครับเป็นฟาริสี แล้วก็เขาเป็นคนที่อยู่ในพวกหัวรุนแรงนะครับฟาริสีไม่ใช่หัวรุนแรงทุกคนเขาอยู่ในหมวดพวกหัวรุนแรงครับ หัวรุนแรงโดยเฉพาะแล้วเนี่ยต่อต้านพระเยซูต่อต้านคริสเตียน ต่อต้านทำไมพี่น้องครับคือซาโลนี่ไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เจ้านี่เป็นพระเจ้า แล้วก็ไม่เชื่อว่าพระเยซูเนี่ย ตายไถ่โทษความผิดบาปพี่น้องครับอย่างที่คริสเตียนทั้งหลายพูดแล้วก็ไม่เชื่อว่าพระเยซูนี่ฟื้นคืนชีพขึ้นจากตายซาโลไม่เชื่อ พี่น้องครับแล้วไม่เชื่อไม่ธรรมดาคนนี้ไม่เชื่อเลยเฉยๆนะพี่นะครับครับหลายคนไม่เชื่อก็เฉยๆนะแต่เปาโลไม่เชื่อเนี่ยไม่เฉยพี่น้องครับ เขาไปในกรุงเยรูซาเล็มลากคอคริสเตียนทั้งหลายที่เชื่อพระเยซูนี่พี่น้องครับเอามาเข้าคุก ไปทุกหัวระแหงในบ้านเลยพี่น้องครับพี่น้องอ่านในหนังสือกิจการบทที่8นะพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นว่าเอาจนกระทั่ง คริสเตียนพี่น้องครับประมาณ 20,000 กว่าคนพี่น้องครับที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนี่นะพี่น้องครับอยู่ไม่ได้เลยนะฮะกระจัดกระจายออกไปทั่วหัวเมืองต่างๆหมดเลยที่เหลือเหลือแต่อัครทูต พี่น้องลองคิดดูครับ แรงขนาดนั้นไม่พอพี่น้องครับขึ้นไปเมืองดามัสกัสพี่น้องครับทางดอนเหนือนี่ซึ่งอยู่ในแคว้นซีเรียพี่น้องเพื่อจะไปลากคอคริสเตียนที่อยู่ในธรรมศาลาที่นั่นมาด้วย โอ้พี่น้องเขาฆ่าสเตเฟนมีส่วนในการฆ่าสเตเฟนแล้วก็ปรากฏว่าสเตเฟนนั้นก็ เสียชีวิตแต่สเตเฟนไม่กลัวเลยพี่น้องครับ สีหน้าของสเตเฟนเนี่ยก่อนจะสิ้นชีพนี่พี่น้องครับเหมือนกับทูตสวรรค์พระคัมภีร์ว่างั้นนะครับ ซึ่งประทับตาติดตาใจของซาโลมาก เอ๊คนนี้พบพระเจ้าจริงหรือเปล่าหรือว่าเราผิดหรือว่าพระเยซูมีจริงหรือว่า ไอ้พวกนี้มันหลอกเราหรือเรา ไม่รู้ <laughs> ตลอดเวลาพี่น้องครับคนหนึ่งเสียชีวิตไปเพราะเหตุครับเขามีส่วนในฆ่านะฮะ แต่ว่าพี่น้องครับพลิกไปพลิกมานี่ตัวเองพอไปถึงยังไม่ถึงดามัสกัสพี่น้องครับ ก็ปรากฏว่าซาโลเห็นแสงสว่างกล้า ล้มลงที่ดินฮะมีพระสุรเสียงตรัสที่นั่นบอกว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไม ซาโลรู้ทันทีพี่น้องครับพระองค์เจ้าข้าพระองค์คือใคร เราคือเยซูซึ่งเจ้าข่มเหงนะเนาะเขาพบพระเยซูตัวเป็นๆเลยพี่น้องครับ พระองค์ฟื้นคืนชีพขึ้นแน่ โทษนะพี่น้องครับคนนี้เนี่ยพลิกกลับ360 องศาเลยครับพี่น้องตรงข้ามเลยครับ พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์จะทำประการใด พระเจ้าบอกว่าโอเคเข้าไปในเมืองเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งบอกให้เจ้ารู้ว่าเจ้าจะต้องทำประการใด จากนั้นมาพี่นะครับผมเล่าให้สั้นลงพี่นะครับโซโลได้รับการแต่งตั้งที่จะให้ประกาศกับคนต่างชาติ รับแต่งตั้งที่ให้ประกาศแก่กษัตริย์ให้แต่งตั้งที่ให้ประกาศแก่คนยิว โซโลพี่น้องครับเปาโลคนนี้พี่น้องครับเป็นคนที่พระเจ้าได้เปิดเผยเรื่องคริสตจักรซึ่งมีความล้ำลึกมากเกี่ยวกับคริสตจักรโซโลเป็นคนที่เข้าใจเรื่องคริสตจักรจากพระเยซูคริสต์เจ้าเองโดยตรง สุดยอดมากพี่น้องพลิกหน้ามือเป็นหลังมือครับ แล้วเขามีความรู้สึกว่า พระเยซูเนี่ยสุดยอดสุดยอดชีวิตเขาเปลี่ยนพี่น้องครับจากชีวิตที่มีความขมขื่นชีวิตที่มีความเกลียดชังชีวิตร้ายกาจพี่นะครับ โซโลเนี่ยตระหนักดีพี่นะครับว่าพระเจ้าเนี่ยทรงพระชนอยู่จริงและเขาต่อต้านพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าน่าจะเด็ดหัวมันทิ้งไปเลยตั้งแต่แรกเลยพี่นะครับผมบอกพี่น้องว่าน่าจะทำอย่างนั้นจริงๆฮะไอ้หมอนี้ไม่น่าไว้ฮะ ไม่น่าไว้ มันเลวสุดๆเลยมันต่อต้านคริสเตียนฮะ แต่พระเยซูนี่พี่นะครับ เก็บโซโลไว้ นำโซโลมาหาพระเจ้า พี่น้องครับความรู้สึกของโซโลนี่รู้สึกว่าโอ้ มันเป็นหนี้พระคุณพระเจ้าจริงๆพระเจ้านี่มีเมตตาสุดๆกับชีวิตเราไอ้เราเนี่ยคนเนี่ยตายสมควรตายอยู่แล้ว แต่พระเจ้าเนี่ย พลิกกลับมาให้เรานี่กลายเป็นคนใหม่ในพระเจ้าพระเจ้ายังยกโทษเรายังยกโทษบาปที่เลวที่สุดของเรา เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงยิ่งกว่านั้นพระเจ้ายังแต่งตั้งให้เป็นผู้ประกาศด้วยโอ้พี่น้องครับให้เป็นอัครทูตที่วางใจขนาดที่จะให้ประกาศพระกิตติคุณแก่คนทั้งหลาย และฝากงานยิ่งใหญ่มากกับเซาโลซึ่งเคยเป็นคนที่เลวที่สุด นี่ความรู้สึกของเซาโลอย่างนั้น แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนี่พี่น้องครับมีความรู้สึกว่าพระเจ้ายังเปิดเผยเรื่องคริสตจักรซึ่งเป็นความล้ำลึกพี่น้องไปอ่านหนังสือเอเฟซัสบทที่2ดู ความล้ำลึกอันนี้พี่น้องครับไม่มีใครเข้าใจพี่น้องครับแต่พระเจ้านี่เลือกเซาโลซึ่งอาจารย์มาโลพูดอย่างนี้บอกว่าเขาจะเป็นคนเล็กน้อยที่สุดในบรรดาธรรมิกชน แต่พระเจ้ายังเลือกข้าพเจ้า พระคุณซ้อนพระคุณพระคุณซ้อนพระคุณ เป็นคนดีได้วันนี้อย่างนี้ มันเป็นพระกรุณาคุณของพระเจ้าทั้งนั้นนี่คือความรู้สึก ผมถามพี่น้องหน่อยครับพี่น้องลองคิดย้อนหลังชีวิตท่าน ผมต้องคิดย้อนหลังชีวิตผม ชีวิตผมชีวิตพี่น้องเราไม่เหมือนกันไม่มีใครมีชีวิตที่เหมือนกัน แต่เราคงมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันก็คือเราเคยเลวเหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะเลวรูปแบบไหน เราเคยเป็นคนที่พี่น้องครับร้ายเหมือนกันแต่เราร้ายรูปแบบไหนแต่ละคนมีความร้ายกาจอยู่ในตัวเองพี่น้องครับซึ่งต่อต้านพระเจ้าด้วย แล้ววันนี้โดยพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้านี่ชุบชีวิตเราเนี้ยดึงเราออกมาพี่น้องครับโอ้พี่น้องครับมันอัศจรรย์จริงๆมันควรจะลงนรกหมกไหมแล้ว ในโลกนี้ก็ พี่น้องครับน่าจะอยู่ในลักษณะบ้านแตกสาแหรกขาดไม่มีชิ้นดีแล้ว ไม่รู้หัวหกก้นขวิดที่ไหน วันนี้พระเจ้าให้เชิดหน้าชูตาเปลี่ยนชีวิตเป็นคนละคน ไม่แค่นั้นพี่น้องครับวันหนึ่งพระเจ้าเตรียมสวรรค์สถานไว้สำหรับที่เป็นผู้เชื่อด้วย โอ้พี่น้องครับมากมายเหลือเกิน ผมเลยบอกพี่น้องว่าความรู้สึกนี้ของโซโลพี่น้องเป็นความรู้สึกที่ เป็นเหตุให้โซโลเนี่ย รำลึกพี่น้องครับหรือคิดถึงการทดแทนพระคุณพระเยซู โอเคครับ จากข้อความที่เราอ่านเมื่อสักครู่พี่น้องครับผมมี4ข้อนะครับพี่น้องครับที่โซโลนี้พูดถึงอันดับแรกที่สุดพี่น้องครับโซโลนี่ขอบพระคุณ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงชูกำลังข้าพเจ้าด้วยพระองค์ทรงถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนที่สัตย์ซื่อ พี่น้องครับเวลาพี่น้องระลึกถึงคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้ท่านมากๆนี่สิ่งแรกที่ท่านทำได้ คือยกมือขึ้นขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับโอ้พระองค์เจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์พี่น้องครับท่านอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โบสถ์อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ลองคิดถึงพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่เหลือเฟือให้แก่เราไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่พี่น้องครับพระเจ้านี่นำเรามาพบความจริงของพระเจ้าผมบอกพี่น้องพี่น้องแค่คิดเท่านั้นท่านก็ต้องยกมือขึ้นขอบคุณอยู่แล้ว คนให้อะไรท่านชิ้นหนึ่งนี้ท่านยังยกมือขึ้นว่าขอบคุณพระเจ้าให้ท่านเนี่ยมากมายล้นพ้น ยกมือขึ้นขอบพระคุณพระเจ้า พระคัมภีร์ยังสอนเราบอกว่าขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ชีวิตของคริสเตียนคือชีวิตที่ขอบคุณพระเจ้านะผมเนี่ยพี่น้องครับเป็นคนเฝ้าเดี่ยวโดยเขียนไดอารี่นะผมทำทุกวันนะครับอยู่ในสมุดเล่มนี้นะครับแล้วผมก็ขึ้นต้นวันที่ก่อนแล้วจากนั้นมาก็โอ้พระบิดานะครับแล้วจากนั้นมาสิ่งแรกที่ผมจะเขียนตลอดเวลาพระองค์เจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับเมื่อวานนี้ วันนี้นั่นนะผมเขียน1 2 3 4ครับ พี่น้องเชื่อไหมครับผมมีเรื่องขอบคุณพระเจ้าทุกวัน ทุกวันครับเดี๋ยวกลับไปตอนนี้พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานเทศนาเนี่ยประมาณหน่อยแต่ว่าโอ้โหพระองค์เจ้าข้าทำไมมันแข็งก็ไม่รู้มันมีกำลังขึ้นยังไงขอบคุณพระเจ้าผมเขียนทุกครั้ง ทำให้พี่น้องครับพี่ว่าพระเจ้านี่ช่วยเราและเรามีเรื่องจะขอบคุณพระองค์อาเมนไหมครับ ครับพระเจ้ามีเรื่องโดยเฉพาะแล้วความรอดเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก วันนี้พี่น้องจะมีศีลมหาสนิท ศีลมหาสนิทเป็นวาระที่พี่น้องจะคิดถึงการขอบคุณพระเจ้าด้วยเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าไถ่โทษบาปของเรา ประการที่สองพี่น้องครับคือความถ่อมใจ ความถ่อมใจพี่น้องครับพี่น้องดูในข้อที่11เมื่อก่อนนั้นข้าพเจ้าเป็นคนหลู่พระเกียรติ ก็ทำหมิ่นประมาทต่อพระองค์ข้าพเจ้ารับกรุณาที่ข้าพเจ้าเป็นกระทำอย่างนั้นก็ทำไปด้วยความโฉดเขลา แห่งพระคุณของพระเจ้าของเรานั้นมากเลยล้นสำหรับพระเจ้าพร้อมด้วยความเชื่อความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าคำนี้เป็นคำจริงสมควรได้รับไว้คือพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จเข้ามาในโลกเพื่อจะช่วยคนบาปให้รอด และในบรรดาคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอก แปลว่าอะไรครับ ข้าพเจ้าเป็นตัวเอก ผมเคยออกข้อสอบนักเรียนนะพี่นะครับผมบอกว่าใน รายชื่อต่อไปนี้ใครเป็นคนบาปเลวที่สุด1ฮิตเลอร์ หนึ่งฮิตเลอร์นะ สอง อะไรฮะ อาจารย์เปาโล สามพี่น้องครับโอ้ใครก็แล้วแต่โจร500อะไรกันเลยคนที่สี่ตัวของท่านเอง นักเรียนหลายคนก็อาจจะ เปาโลฮะเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นตัวเอก ถ้าถามผมนะผิดครับนี่นะครับ ใครควรจะเป็นคนบาปตัวเอกที่สุด ใครฮะ ตัวเรา ตัวเรา เพราะเรารู้ดีว่าเราทำอะไร เพราะเรารู้ดีว่าเราเฉออกไปทางไหนเวลาที่เรามาหาพระเจ้าพี่น้องครับบุคคลที่เป็นตัวบาปตัวเอกที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละวันนี้เรารู้สึกไหมที่เป็นแบบนั้นพี่น้องครับอาจารย์มาโรพี่น้องครับเนื่องจากพระเจ้าช่วยท่านเนี่ยสิ่งที่ท่านรู้สึกที่นี่ท่านบอกว่า ท่านเป็นคนเลวที่สุดอาจารย์เปาโลได้พูดบอกว่าในบรรดาธรรมิกชนโทษนะครับในบรรดา อัครทูตทั้งหลายเนี่ยท่านเป็นอัครทูตที่เล็กน้อยที่สุด เพราะท่านได้ข่มเหงคริสตจักรของพระเป็นเจ้า อาจารย์เปาโลพูดในหนังสือ1โครินธ์บทที่15และในหนังสือเอเฟซัสบทที่2อาจารย์เปาโลบอกว่าในบรรดาธรรมิกชนธรรมิกชนแปลว่าคริสเตียนนะครับพี่น้องครับในบรรดาคริสเตียนทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดผมเลวที่สุด ผมเนี่ยเลวที่สุดไม่มีใครเลวกว่าผมอีกแล้ว พี่น้องครับบางทีเนี่ย มันไม่ค่อยเหมือนกับความรู้สึกของคริสเตียนนะครับ บางทีเราบอกไอ้คนนี้ดีนะไอ้คนนี้ดีฉันก็อยู่ในระดับที่ก็ไม่ใช่เลวเท่าไหร่นะคนนั้นยังเลวกว่าฉันเลยนะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้สึกว่าเราก็โอเค ดีกว่าคนนั้นคนนี้ผมบอกพี่น้องพี่น้องไม่เหมือนเปาโลเลย การ ระลึกถึงพระคุณมีความรู้สึกว่าเราเป็น nobody นะเข้าใจว่า nobody ไหมครับ บุคคลที่ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรเลยไม่มีจริงๆไม่ได้เป็น somebody เลยภาษาอังกฤษนะ somebody แปลว่าเป็น ตัวตนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นบุคคลไร้ค่า ไร้ค่าจริงๆวันนี้พี่น้องครับคริสเตียนนี่หลายครั้งมีอาการของการแข่งขันกัน ใครดีกว่าใคร ใครเยี่ยมกว่าใครใครเก่งกว่าใคร พี่น้องครับ ถ้าเราซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนเล็กน้อยในท่ามกลางพี่น้องทั้งหลายนี่เราเป็นคนเล็กน้อยที่เล็กน้อยที่สุดวันนี้พระเจ้าเมตตาให้เรามีโอกาสลืมตาอ้าปาก ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้านี่ไม่อนุญาตให้ดาวิดสร้างพระนิเวศของพระเจ้า เพราะดาวิดมือเปื้อนเลือดพระเจ้าบอกว่าโนไม่ใช่ยู ไม่ใช่คุณ ดาวิดบอกพระองค์เจ้าข้า ลูกขอบคุณพระองค์ แท้ที่จริงแล้วลูกก็เป็นเด็กเลี้ยงแกะที่ทุ่งนาแค่นั้นเอง และพระองค์พาข้าพระองค์มาไกลได้ถึงเพียงนี้พระองค์เจ้าข้าสุดยอดของสุดยอดอยู่แล้ว ดาวิดไม่เคยหลงตัวเองพี่นะครับและผมคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าเนี่ยยกชูดาวิดอย่างมาก ขอพระเจ้าโปรดช่วยเราพี่น้องประการที่3ที่ผมอยากจะฝากพี่น้องคือใช้ชีวิตเป็นแบบ เปาโลพูดอย่างนี้บอกว่าแต่เพราะเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงรับพระกรุณาคือพระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงความอดกลั้นพระทัยทุกอย่างในตัวของข้าพเจ้าเองซึ่งเป็นตัวเอกนั้น ให้เป็นแบบอย่างแก่คนทั้งปวงที่เชื่อในพระองค์และรับชีวิตนิรันดร์ สิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งพี่น้องครับที่อาจารย์เปาโลเกิดขึ้นอันเนื่องจากสำนึกในพระคุณพระเจ้าก็คือ ท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตที่ท่านใช้ต่อไปนี้พระเจ้าจะใช้ชีวิตของท่านให้เป็นแบบอย่างแก่พี่น้องเป็นแบบอย่างแก่ใครพี่น้องเป็นแบบอย่างแก่คนที่ถ้าเขาเคยเป็นคนที่เขาคิดว่าเขาต่ำต้อยอาจารย์เปาโลบอกว่าผมเป็นคนต่ำต้อยกว่าคุณ พระเจ้ายังช่วยผมได้เลย คุณไม่ได้แย่ขนาดผมแต่ผมแย่กว่าคุณเพราะฉะนั้นนี่ความแย่ของคุณพระเจ้ายังมีพระคุณให้ผมได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องช่วยคุณได้ โอ้พี่น้องครับเป็นตัวอย่างที่ทำให้คนหลายคนนี่กล้าขึ้นมาด้วยโอ้ถ้างั้นก็ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถจะเข้ามาหาพระคุณของพระเจ้าได้ด้วย ผมคิดว่านี่คือความหมายอันหนึ่ง นอกจากนั้นพี่น้องครับเปาโลเองพี่น้องพยายามดำเนินชีวิตตลอดชีวิตของท่านเป็นแบบอย่างเพื่อจะให้คนทั้งหลายเนี่ยติดตามพระเยซู ท่านพูดหลายครั้งนะ จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามพระเยซู ผมเคยฟังดร.บิลลี่เกรแฮมสดๆนะด้วยตัวท่านเองครั้งหนึ่งพี่นะครับความจริงแล้วผมเคยฟังสัก3 ครั้ง และตอนที่ผมฟังนี่ฟังที่โลซานนะฮะ อาจารย์บอกว่าผมมีความรู้สึกกลัวตลอดเวลาเฮ้ยผมยังคิดเลยบิลลี่เกรแฮมกลัวด้วยเหรอนะฮะ ผมกลัวว่าผมจะดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตอย่างไรหรือพูดอะไรออกไปที่เป็นเหตุให้ทำให้แผ่นดินของพระเจ้าเสื่อมเสียหรือไม่ได้รับเกียรติ อาจารย์บอกว่าผมระมัดระวังชีวิตผม อาจารย์คิดว่า หลายคนนี่อดไม่ได้ต้องดูชีวิตของอาจารย์เป็นตัวอย่างแน่นอนพี่น้องครับเอ๊ะดร.บิลลี่ยังทำอย่างนี้ได้อาจารย์ยังทำอย่างนี้ได้อาจารย์ยังพูดนั้นพี่น้องครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมีความรู้สึกผมระมัดระวังชีวิตผม ผมได้ยินจากปากท่านเองจากหูผมเองพี่น้องครับแล้วผมก็รู้สึกโอ้ ผมไม่เคยคิดว่านักเทศน์บิ๊กขนาดนี้พี่นะครับจะมีความรู้สึกอย่างนี้ พี่น้องครับเวลาเราสำนึกพระคุณพระเจ้าเราบอกพระเจ้าบอกพระองค์เจ้าข้าขอให้ชีวิตของลูกนั้นเป็นแบบ อย่างน้อยที่สุดอนุชนรุ่นหลังคนรุ่นหลังคนที่อยู่ข้างหลังเราจะได้มองดูเราเป็นตัวอย่างและเขาจะได้เป็นคนที่เดินในเส้นทางนี้เหมือนกัน อาเมนไหมครับ โอเค3ข้อแล้วพี่น้องครับข้อแรกพี่น้องครับเราต้องขอบพระคุณข้อที่2พี่น้องครับเราจะต้องเป็นบุคคลที่ถ่อมใจ ยิ่งรู้จักพระเจ้ามากยิ่งถ่อมมากยิ่งรู้จักพระเจ้ายิ่งมากรู้จักตัวเองกับพระเจ้ายิ่งถ่อมใจยิ่งมากขึ้นเพราะรู้ว่าพระเจ้าสูงขนาดไหนและตัวเรานั้นย่ำแย่ขนาดไหน อาเมนไหมครับ และในขณะเดียวกันพี่น้องครับเราก็จะใช้ชีวิตของเรานั้นเป็นตัวอย่างเพื่อจะนำคนมาหาพระเจ้าด้วย รับใช้พระเจ้าพี่นะครับผมชอบเปาโลพี่นะครับที่ชีวิตของท่านเนี่ยผมคิดว่า ถ้าถามผมนะครับพี่น้องครับว่าบุคคลในพระคัมภีร์เนี่ยนอกจากพระเยซูนี้ชอบใครผมชอบเปาโลครับ เพราะผมคิดว่าชีวิตของท่านเนี่ยพี่น้องครับท่านเข้มแข็งจนวันตายนะพี่น้องครับแต่ผมชอบคนที่แข็งแรงอย่างนี้จนวันตายจนจากโลกนี้ไป อาเมนไหมครับสุดท้ายพี่น้องครับที่ผมอยากจะฝากพี่น้องครับคือนมัสการ ไม่เพียงแต่ขอบคุณพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องครับแต่ว่านมัสการพระเจ้า เวลาเปาโลนมัสการนี่พี่น้องผมสอนหนังสือหนึ่งทิโมธีพี่น้องเคยอ่านนะแล้วผมบอกพี่น้องว่าอาจารย์เปาโลนี่ในจดหมายท่านพี่น้องไปอ่านเนี่ย เขียนจดหมายไปนิดหนึ่งนมัสการเขียนมานิดหนึ่งท่านเขียนนมัสการเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงตลอดเวลา และนี่เป็นธรรมชาติของท่านเลยพี่น้อง ในบทจดหมายของท่านตอนนี้ท่านเขียนผมอ่านให้พี่น้องฟังพระเกียรติพระสิริจงมีแก่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเจริญอยู่นิรันดร์ผู้ทรงเป็นองค์อมตะซึ่งไม่ได้ปรากฏพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแด่พระองค์เดียวสืบสืบไปเป็นนิจอาเมนนะโอ้ยจดหมายเขียนอย่างนี้เหรอพี่น้อง ถาม <laughs> ทำไมจดหมายเขียนโอ้พระองค์เจ้าพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์สูงสุดพระองค์เป็นอมตะพระองค์เป็นพระผู้ยุดยุดสุดยอดสุดยอด มันหลุดอะ ถ้าใช้ภาษาผมมันหลุด พี่น้องเข้าใจคำว่าหลุดไหมครับ คือนมัสการพระเจ้าเนี่ยนี่ไม่ใช่เพลงที่แต่งขึ้นมานะพี่น้องครับไม่ใช่มานั่งอักขระหรืออะไรฮะแต่เป็นความรู้สึกจากใจฮะ พอคิดถึงพระเยซูพระองค์โอ้สุดยอดนะครับพระองค์พระเกียรติพระสิริพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระเจริญไม่รู้ใส่เข้ามาใหญ่เลยยกยอดเกียรติพระเยซูสูงส่ง พี่น้องเป็นไหมครับ เป็นไหมครับ เวลาเราสำนึกพระคุณพระเจ้าเนี่ย เยี่ยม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  พระเจ้าชั้นหนึ่งพระองค์ number one พระองค์สุดยอดพระองค์เป็นเอกพระองค์ใช่เลยนะครับพระองค์โอ้พี่น้องครับซุปเปอร์ใช่ ฮาเลลูยา วันหน้าวันหลังต้องแต่งเพลงแบบนี้นะ คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่มีพระองค์ไหนนี่เหมือนพระเยซูอีกแล้ว สุดยอดของสุดยอด พี่น้องครับ คนที่มีใจ รู้สึกถึงพระคุณพระเจ้าเนี่ยหลุดนมัสการพระเจ้าโดยง่ายดาย ภาษาอังกฤษเขาเรียก spontaneous worship คือนมัสการพระเจ้าแบบไม่จัดตั้ง พี่น้องเข้าใจคำ spontaneous ไหมคือมันเกิดขึ้นเองเลยฮะ พี่น้องจำวันปาล์มซันเดย์ได้นะครับ พระเยซูเนี่ยกำลังเดินเข้าไปสู่พระวิหารไหมครับ ไม่ได้ไปซื้ออะไรมาจากปากคลองตลาด ครับ ไม่ได้ไปซื้อดอกไม้มาพี่น้องครับแล้วมาแจกแจกแจกแล้วมาโบกให้พระเยซูไม่ใช่ครับ เขาจัดเองพี่น้องครับไปตัดต้นไม้ปาล์มมาไปเอาผ้าสอดมาปูแล้วก็พรงลงลาพี่น้องครับแล้วทำเองไม่เป็นทางไม่ตลอดเส้นทางเลยผมถามพี่น้องว่าใครเป็นคนจัดตั้งใครเป็นคนทำใครเป็นคนบงการพี่น้องไม่มีครับ มันเกิดขึ้นไง spontaneous เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเหมือนเปาโลพี่น้อง ครับพระเกียรติพระสิริแด่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระเจริญนิรันดร์ผู้เป็นองค์อมตะซึ่งได้ประทานพระองค์เองปรากฏพระองค์เองและเป็นพระองค์เองสืบสืบไปเป็นนิจพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นองค์อมตะอยู่ในฟ้าสวรรค์สร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างสารพัดทุกอย่างวันหนึ่งปรากฏพระองค์เองเป็นมนุษย์โอ้สุดยอดมากเยี่ยม ฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าของเปาโล ผมเลยบอกพี่น้องนะ เวลาที่เราเองเนี่ย เราซึ้งในพระคุณพระเจ้านะ สิ่งที่พี่น้องจะให้พระเจ้า พระเจ้าอยากได้อย่างนี้ รักจากใจ อาเมนไหมครับ เข้าใจว่ารักจากใจไหมครับจากหัวใจ คุกรุ่นอยู่ คนพม่าคนหนึ่งหลายปีมาแล้วพี่นะครับวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับพระพรจากพระเจ้ามากวันหนึ่งนะพี่นะครับแกไปซื้อดอกไม้มาจากที่ไหนไม่ทราบเอามาให้ผม ผมเอามาทำไมเขามีการจัดดอกไม้ของเขาเองที่นี่อยู่แล้วนะครับนะ อ๋ออาจารย์ หนูไม่รู้ว่าจะทำไงกับพระเยซูดีนะครับหนูเอาดอกไม้มาฝากพระเยซู บอกโอเค พี่น้องผมต้องเอาผมยังจำได้ผมต้องเอาช่อดอกไม้แกนี่มาปักแจกันพิเศษอยู่อันหนึ่งนะครับ เขาคิดนะ อาเมนไหมครับ ผู้หญิงคนนั้นพี่น้องครับ รักพระเยซูมากไม่รู้จะทำไง ผมก็ยาวนะ น้ำมันหอมก็มีราคาแพงโอเครู้ละทำไงนะ เขาไปคุกเข่าลงที่พระเยซูพี่น้องครับผมเช็ดพระบาทพระเยซูน้ำมันหอมชโลมพระบาทนี่นมัสการ มันเกิดขึ้นจากวิธีไหนใจ ผมเลยฝากข้อคิดกับพี่น้องนะเช้าวันนี้พี่น้องครับ ถามใจตัวเองว่าเรารู้สึก ซึ้งพระคุณพระเจ้า มากขนาดไหนในหัวใจเรา แล้วผมบอกพี่น้องว่ามันจะออกมาจากตัวของท่าน โดยทุกวิธีทาง แล้วเราจะไม่เย่อหยิ่งทะนงตัว อาเมนไหมครับ เอเมนขอบคุณพระเจ้าครับเอเมนขอบคุณพระเจ้าก็ขอฝากข้อคิดกับพี่น้องอันนี้นะครับมีคำถามที่ผมจะฝากพี่น้องโดยก่อนที่ผมจะลืมนะครับครับท่านมีเหตุให้ซาบซึ้งในพระคุณแค่ไหนนะครับพี่น้องข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยท่านจะทำอะไรเพื่อแทนพระคุณบ้างนะครับครับครับก็เป็น ข้อพระคัมภีร์ง่ายๆนะพี่น้องก็จะเป็นคำถามสำหรับพี่น้องที่จะคุยกันในกลุ่มเซลล์ เอเมนขอบคุณพระเจ้า